สวัสดีเพื่อนๆพี่นะครับผมส้มจี๊ด9ธันวาครับตอนนี้เราอยู่ที่อำเภอไชยาจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับอยู่ที่แหลมทรายแคมปิ้งบีชรีสอร์ทนะครับวันนี้เป็นทริปปั่นจักรยานครับปั่นท่องเที่ยววิถีใหม่ของชมรมจักรยานเพื่อการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปทางฟังประธานชมรมจักรยานเพื่อการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดสุราษฎร์ธานีพูดถึงเกี่ยวกับโครงการนี้นะครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมในนามประธานชมรมจักรยานเพื่อการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดสุราษฎร์ธานี วันนี้พาทริป นักปั่นจักรยานมาปั่นท่องเที่ยววิถีใหม่ หาดพุมเรียงอำเภอหาดพุมเรียงอำเภอไชยาจังหวัดสุราษฎร์ธานี ตอนนี้เราอยู่กันที่ แหลมทรายบีชรีสอร์ทแหลมทรายบีชแคมปิ้งรีสอร์ทนะครับ ซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งที่กำลังได้รับความนิยมใน ทั่วไปนะครับ แต่ว่าในจังหวัดสุราษฎร์ธานีนี้เราอยากนำเสนอให้ทุกท่านเห็นว่า เราได้นำจักรยาน ปั่นมาท่องเที่ยวนะครับ มาพักแล้วก็ มารับประทานอาหารนะครับ มาท่องเที่ยวในสถานที่แห่งนี้นะครับ เรามีเต็นท์นะครับ มีเต็นท์มากมายเลยที่อยู่ในพื้นที่นะครับ
นี่เอาไปไว้นู่นจานนึง
ตัวนั้นพี่นะ
จ้ะตรงนี้จ้ะ
เอาน้ำมั่งไหมเอาน้ำมั่งไหม
ตักเลยตักมาที่เลยเอาเลยไปนู่นนะ ครับนี่เพื่อนสมาชิกนะครับทุกท่านที่วันนี้เรามา ทำกิจกรรมด้วยกันนะครับ เราก็มาพักรับประทานอาหารกันนะครับ หลังจากที่เราปั่นจักรยานมาเหนื่อยแล้ว เราก็มาพักผ่อนนะครับ มาทานข้าวกันนะครับ
ทานข้าวร่วมกัน
วันนี้เราก็เป็นทานข้าวผัดนะครับทานข้าวผัดนี่ครับเดี๋ยวพี่ๆก็จะทานข้าวผัดนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปชมรอบๆนะครับรอบๆของแหลมทรายแคมปิ้งบีชรีสอร์ทครับพี่ๆของเรานะครับนี่
พี่ตักให้เลยคนละจานคนละจาน
ครับ
นี่แม่ปอนพอเลยเดี๋ยวนี้เหมือนใหญ่กันด้าวุฒิ
นี่ครับ เดี๋ยวเราพาไปดูข้าวผัดจานใหญ่นะครับข้าวผัดจานใหญ่นะครับ
ปลายกันด้าเลย
วันนี้ผมก็จะได้กินข้าวผัดนะครับไม่ใช่ข้าวไข่เจียวแล้วข้าวผัดนะครับ
อ๋อเขาจะ
นี่ครับ
เอาข้าวไปอีกเอาข้าวไปอีก
นี่ครับ อันนี้พี่พรนะครับพี่พร อันนี้มือทำอาหารของเรานะครับวันนี้พี่พรไม่ได้ผัดไทยมานะครับเอาไว้ข้างหน้านะครับ
ไม่ได้ปัดไฟเอาขนมมา
เอาพี่พรเอาขนมมานะครับวันนี้พี่พรเอาขนมมาแล้วเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนพี่ไปชมรอบๆนะครับแหลมทรายแคมปิ้งบีชรีสอร์ทนะครับตอนนี้ก็ให้พี่ๆทานข้าวไปก่อนนะครับ นี่ครับแหลมทรายแคมปิ้งบีชรีสอร์ทนะครับจักรยานพี่ๆจอดอยู่นี่นะครับ เต็นท์ก็จะอยู่นี่ทั้งหมดนะครับ นี่ครับ นี่เต็นท์ครับ สามารถมานอนพักค้างคืนได้นะครับนอนพักค้างคืนได้นะครับนี่ ก็ดูที่หน้าเพจได้นะครับผมได้เขียนรายละเอียดไว้หมดแล้วนะครับที่แหลมทรายแคมปิ้งบีชรีสอร์ทนะครับ ปั่นท่องเที่ยววิถีใหม่นะครับ หาดพุมเรียงอำเภอไชยาจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ เป็นสถานที่นะครับท่องเที่ยวนะครับ เกี่ยวกับทะเลนะครับทะเลนะครับนี่ครับเต็นท์ให้ดูเต็นท์กันเต็นท์ หรือ ถ่ายทอดสดด้วยระบบไลฟ์อยู่นะครับ เพื่อนๆพี่ๆจะได้ชมแบบภาพบรรยากาศแบบสดๆนะครับ บรรยากาศทะเลวันนี้นะครับ ทะเลวันนี้นะครับ บรรยากาศที่สวยงามนะครับ ตอนนี้ก็ฝนกำลังตกอยู่ท่าชนะนะครับพี่ๆกำลังทานข้าวอยู่ครับวันนี้เรา ทานข้าวที่นี่นะครับข้าวผัดที่นี่แล้วเดี๋ยวเราก็ปั่นกลับระยะทางปั่นวันนี้นะครับโอ้ ปั่นไม่เยอะนะครับ ปั่นไม่เยอะ ประมาณ10 โล10 โลครับ ปั่นน้อยร้อยรูปนะครับ ปั่นน้อยร้อยรูปท่องเที่ยวไทยนะครับ โดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับ ก็กิจกรรมดีๆนะครับ ของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับ ปั่นน้อยร้อยรูปนะปีหน้าเจอกันแน่นอนนะครับ ปีหน้าเจอกันนะครับ ปั่นน้อยร้อยรูปท่องเที่ยวไทยนะครับ หรือชื่อโครงการนะครับ ปั่นท่องเที่ยววิถีใหม่นะครับ พี่ๆทานข้าวอยู่นะครับ เดี๋ยวผมพาเดินขึ้นบันไดครับพาเดินขึ้นบันไดนี่ บันไดเดินไปสู่สวรรค์นะครับ <laughs> เดี๋ยวพาเดินขึ้นไปนะครับ บันไดนี้แข็งแรงนะครับเพื่อนๆพี่สามารถมายืนถ่ายรูปได้นะครับ เดี๋ยวผมลงไปด้านล่างแล้ว ผมจะให้ชมนะให้ชมว่ามันสูงเนี่ยสูงนะครับเห็นไหมครับ เนี่ยผมขึ้นมาสูงนะครับ เรือกำลังมาครับเรือกำลังมาให้ดูปึ๊ด นะครับ ให้ชมบรรยากาศก็บรรยากาศภาพมุมสูงครับ มุมสูง ไม่ได้ใช้โดรนบินนะครับ ยืนอยู่บนบันไดครับ ยืนอยู่บนบันไดนะ เดี๋ยวหมุนให้ชม 360 องศาครับ แหลมทรายแคมปิ้งบีชรีสอร์ทนะครับ อำเภอไชยาจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ นี่ครับพี่ๆทานอาหารอยู่ เห็นไหมครับ นี่ เรือมาครับ วิวทะเลสวยๆนะครับวันนี้นะครับ วิวทะเลสวยๆนะครับ วันนี้อากาศดีครับอากาศดี ดีมากครับเหมาะแก่การท่องเที่ยวนะ จะลงนะครับลงบันไดก่อนนะ ต้องลงดีครับลงไม่ดีก็ร่วงไปข้างล่างแน่นอน <laughs> วันนี้ก็มีทั้งหมด3รายการมีออแดก200 โลแต่ผมน่าจะไปไม่ทันแล้วนะครับ เพราะตอนนี้ผมก็จะเที่ยงแล้วนะครับผมยังอยู่ที่นี่อยู่เลยนะครับ เนี่ย ก็ ขอบคุณเพื่อนๆพี่นะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมการถ่ายทอดสดนะครับ การปั่นจักรยานนะครับของชมรมจักรยานเพื่อการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ ปั่นท่องเที่ยววิถีใหม่หาดพุมเรียงอำเภอไชยาจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ วันนี้ผมก็ขอจบการถ่ายทอดสดแต่เพียงเท่านี้นะครับในกิจกรรมปั่นท่องเที่ยววิถีใหม่นะครับ แล้วพบกับผมใหม่นะครับส้มจี๊ด9 ธันวานะครับ ในปั่นทุกที่ที่มีทางครับ ขอบคุณครับ